สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่องซากาโมโตะเดย์และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็มซากาโมโตะเดย์ในตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง นะครับซึ่งในตอนที่แล้วก็ได้มีการเปิดตัวคู่พี่น้องฝาแฝดไซองจิจากโรงเรียนคันไซซัตสึจินนะครับซึ่งสองคนนี้นะก็ได้บุกเข้ามายัง JCC ซึ่งในขณะนี้มีพวกของนัตสึกิเนี่ยรอประจำการอยู่นะครับเพราะว่าซากาโมโตะก็กำลังถูกส่งตัวมายังที่นี่แต่สองพี่น้องคนนี้ก็บุกเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็เปิดฉากการต่อสู้ขึ้นพอเปิดมาในตอนนี้อามาเนะก็ได้มีการบอกนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นพี่น้องไซองจิแห่งโรงเรียนคันไซซัตสึจินนะครับเป็นผู้ที่สอบได้คะแนนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับก็คือเป็นนักเรียนตัวท็อปนั่นเองนาโอะเนี่ยก็ได้แต่สงสัยนะครับว่าทำไมเจ้าพวกนี้ถึงมาอยู่ที่ JCC ได้ล่ะซึ่งชิอินะหรือว่าฝาแฝดคนน้องที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ได้มีการทักทายพวก JCC นะครับว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนของสมาพันธ์ใหม่งานแรกของพวกเราก็คือการมาฆ่าพวกนายยังไงล่ะแต่ฝาแฝดคนพี่ที่ไม่อยากมีเรื่องเนี่ยก็บอกว่าเออไม่ใช่แบบนั้นนะเข้าใจผิดแล้วชิอินะต้องเล่าให้เขาฟังทั้งหมดก่อนสิพวกเราเนี่ยรู้อยู่นะว่าพวกนายน่ะเป็นคนลงมือ hacking ปืนในมาตรการเห็นชอบพลเรือนติดอาวุธแผนการนั้นน่ะมันใช้เงินจำนวนมากมหาศาลเลยมันทำให้บอสของพวกเราเนี่ยตอนนี้รู้สึกหัวเสียแบบสุดๆนัตสึกิก็เลยถามไปตรงๆนะครับว่าสรุปก็คือต้องการมาเก็บกวาดพวกเราใช่ไหมล่ะฝาแฝดคนพี่เนี่ยเลยบอกว่านายนี่ก็หุนหันพลันแล่นจังเลยนะมันยังมีทางรอดให้พวกนายอยู่ทางหนึ่งฉันน่ะอยากให้พวกนายบอกที่อยู่ของซากาโมโตะทาโร่มาให้ฉันหน่อยถ้าเกิดบอกข้อมูลนี้มาเนี่ยพวกเราจะไม่ทำอะไรกับ JCC ของพวกนายนัตสึกิก็เลยคิดในใจนะครับว่าแสดงว่าตอนนี้พวกมันเนี่ยยังไม่รู้ว่าคุณซากาโมโตะเนี่ยกำลังมุ่งหน้ามาที่ JCC ส่วนมาฟุยุหรือว่าน้องชายของนัตสึกินะก็เลยได้พูดกับสองพี่น้องนั้นไปนะครับว่าว่าแต่ทำไมพวกนายเนี่ยถึงตัดสินใจอยู่ฝ่ายเดียวเลยล่ะแล้วก็หันไปถามกับพี่ชายตัวเองนะครับว่าพี่พวกเราเนี่ยมาฆ่าไอ้พวกนี้กันเลยดีกว่าไหมชิอินะที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ทำการเปิดฉากการต่อสู้โดยการเข้ามากระโดดถีบหน้ามาฟูยุจนกระเด็นไปติดกับกำแพงพร้อมกับบอกว่ามาดูถูกคันไซแบบนี้เนี่ยก็ต้องเจ็บตัวกันซะบ้างนัตสึกิกับนาโอะที่ได้เห็นการเคลื่อนไหวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ได้แต่คิดนะครับว่ายายนี่เร็วมากและเมื่อเกิดการต่อสู้ขึ้นระบบรักษาความปลอดภัยก็ได้ทำงานนะครับแล้วก็ได้มีการรายงานกับทุกคนที่อยู่ใน JCC นะครับว่าตอนนี้ตรวจพบการกระทำที่ไม่ชอบมาพากลภายในอาคารอาจจะมีผู้บุกรุกจากภายนอกเข้ามาขอให้นักเรียนเนี่ยกลับไปที่ห้องเรียนโดยด่วนส่วนคณะอาจารย์ทุกคนเนี่ยก็โปรดลงมือจัดการกับผู้บุกรุกในทันทีซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็น อาจารย์ทุกคนเนี่ยก็หยิบอาวุธของตัวเองขึ้นมานะครับพร้อมไล่ล่าผู้บุกรุกซึ่งฝาแฝดคนพี่ที่ได้ฟังประกาศนี้เนี่ยก็รู้สึกหวาดกลัวนะครับว่านี่มันเรื่องใหญ่แล้วชินะหรือแฝดคนน้องเลยบอกว่ากล้าๆหน่อยสิพี่และในตอนนั้นเองพวกคณะอาจารย์เนี่ยก็ได้โผล่เข้ามานะครับแล้วก็ได้บอกว่าเจอตัวแล้วนั่นไงผู้บุกรุกชินะก็ได้หันไปพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวเถอะอย่ามาตะโกนเรียกแหกปากใส่คนอื่นแบบนี้เซ่แต่ทว่าในตอนนั้นคณะอาจารย์เนี่ยก็ได้ยิงปืนมานะครับซึ่งชินะเนี่ยเหมือนจะหลบการโจมตีไม่ทันคนพี่เนี่ยก็เข้ามาช่วยชินะนะครับทำให้ชินะหลบการโจมตีมาได้แล้วก็บอกกับน้องสาวตัวเองนะครับว่าประมาทเกินไปแล้วเยบ้องเอ้ยไอ้พวกที่มันเล็งปืนไม่แม่นนี่แหละน่ากลัวเพราะว่ามันเนี่ยชอบยิงโดนเป็นประจำเลยหัดระวังเอาไว้ซะบ้างชินะที่ได้ฟังพี่ตัวเองสั่งสอนเนี่ยก็ทำสีหน้าไม่ค่อยพอใจนะครับแล้วก็วิ่งออกห่างจากพี่มานะครับแล้วก็ไปจัดการเหล่าอาจารย์ที่มาโจมตีเธอเมื่อกี้พร้อมกับบอกพวก JCC นะครับว่าแน่ใจแล้วเหรอ JCC พวกเราน่ะมาตามคำสั่งของสมาพันธ์นักฆ่าใหม่เลยนะดังนั้นถ้าเกิดว่าพวกคุณปล่อยจิตสังหารใส่พวกเราเนี่ยก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังขัดขืนเบื้องบนตอนนี้ชีนะเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาละวาดแบบเต็มที่นะครับผมจัดการคณะอาจารย์ที่เข้ามาพยายามจัดการเธอไปหลายคนมากๆเรียกได้ว่าเป็นนักเรียนจบใหม่แต่ว่าฝีมือเนี่ยสามารถต่อสู้กับเหล่าคณะอาจารย์ได้เลยพวกอามาเนะที่ได้เห็นการต่อสู้ของผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คิดนะครับว่าเยนี่ร้ายกาจมากนี่เหรอระดับท็อปของโรงเรียนคันไซซัตสึจินและในตอนนั้นเองมาฟุยุที่โดนชินะโจมตีถีบหน้าไปเมื่อกี้เนี่ยก็ได้กลับมาด้วยความแค้นกว่าเดิมได้ใช้ขาเนี่ยตะบันไปที่ชินะนะครับแต่ชินะก็เอาปืนขึ้นมาป้องกันการโจมตีเอาไว้ซึ่งมาฟุยุเนี่ยก็ได้บอกว่าฉันจะฆ่าเธอส่วนชินะก็บอกว่าก็มาดิตัดมาที่แฝดคนพี่นะครับตอนนี้ก็มาคุยกับนัสึกินะครับซึ่งแฝดคนพี่เนี่ยก็ได้บอกว่าเอาไงดีน่ากลายเป็นเรื่องใหญ่โตไปซะได้นัสึกิก็เลยถามเจ้าหมอนี่นะครับว่าแล้วนายเนี่ยไม่คิดจะไปช่วยเขาสู้หรือไงแฝดคนพี่เลยบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำแบบนั้นแต่แรกนึกว่าพวกนายจะยอมบอกที่อยู่ของซากาโมโตะมาแต่โดยดีว่าแต่เจ้าหมอนั่นเนี่ยเป็นน้องชายของนายใช่ไหมพวกเราเนี่ยมีน้องที่มีนิสัยเอาแต่ใจกันทั้งคู่เลยนะลำบากแย่เลยแต่ว่าประหลาดดีนะแทนที่จะรู้สึกโมโหกับรู้สึกเป็นห่วงมากกว่าแล้วก็ได้ตัดกลับมาที่การต่อสู้นะครับในตอนนี้มาฟูยุเนี่ยก็ถูกชิอินะบีบคอเหมือนว่าชิอินะจะเป็นฝ่ายเหนือกว่านะครับชิอินะบอกว่าก็แค่งั้นๆกระจอกสิ้นดีเลยแฮะระดับของโตเกียวนี่ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานไปหน่อยหรอและจากนั้นเธอก็ได้หันไปบอกกับพี่ของเธอนะครับว่ารีบจัดการให้เสร็จแล้วก็ไปซื้อของฝากแล้วก็กลับกันเถอะแต่ทว่าในตอนนั้นพี่ฝาแฝดของชิอินะเนี่ยก็เหมือนสัมผัสอะไรบางอย่างได้นะครับเขาเนี่ยได้บอกว่าคนเมื่อกี้ที่คุยกับเขาเนี่ยได้หายตัวไปแล้วและจากนั้นก็ได้มีเสียงคนพูดดังขึ้นมานะครับว่าก็จริงของนายนะมีน้องชายเฟอะฟะแบบนี้เนี่ยทำเอาเหนื่อยชะมัดเลยและจากนั้นเราก็จะเห็นนัตสึกิเนี่ยได้ทำการใช้พลังล่องหนของเขานะครับที่มากับชุดสูทของเขาเนี่ยไปช่วยมาฟุยุจากการถูกชิอินะเล่นงานซึ่งชิอินะก็ตกใจเลยนะครับว่าใครมาถีบเธอมันเป็นผีหรือไง ระหว่างที่ชีนะกำลังตัวกระเด็นไปเนี่ยครับข้างหลังของชีนะก็ได้มีเหล่าคณะอาจารย์ของ JCC เตรียมรับมือเอาไว้อยู่แล้วนะครับพวกเขาเนี่ยได้ใช้อาวุธเครื่องมือต่างๆจับตัวชีนะเอาไว้พร้อมกับบอกว่าอย่ามาดูถูกอาจารย์ของ JCC ให้มากนักเลยยายเด็กเหลือขอเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะสั่งสอนให้เป็นพิเศษเองและจากนั้นพี่ชายของชีนะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าเพราะแบบนี้ไงถึงได้บอกว่าอย่าประมาทและจากนั้นเราก็จะเห็นพี่ชายของชีนะเนี่ยเข้ามาใช้น่าจะเป็นดาบนะครับผมโจมตีไปใส่เหล่าคณะอาจารย์จนทุกคนเนี่ยถึงกับคอขาดกันเป็นแถวเลยนะครับซึ่งเป็นการโจมตีที่รวดเร็วมากๆจนไม่มีใครมองการโจมตีนี้ทันทุกคนที่ได้เห็นการโจมตีในครั้งนี้นะครับก็ได้แต่คิดนะครับว่านั่นมันการเคลื่อนไหวอะไรไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยมันแข็งแกร่งเกินไปแล้วแล้วเราก็จะเห็นชีนะเนี่ยทำหน้าตาแบบเออต้องให้พี่มาช่วยเธออีกแล้วเหมือนเธอเนี่ยก็อยากจะต่อสู้ด้วยตัวเองนะครับไม่อยากให้พี่เนี่ยเข้ามาช่วยแต่ตอนนี้คือพี่ของเธอก็เริ่มลงมือแล้วนะครับซึ่งฝีมือเนี่ยก็อยู่ในอีกระดับหนึ่งเลยพี่ของเธอเนี่ยก็เข้ามาถามชีนะนะครับว่าเป็นไงลุกไหวไหมแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับซากาโมโตะเดย์ในตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับผมว่าแฝดคนพี่เนี่ยต้องโหดเทพสุดๆแน่นอนนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเกินจนทุกคนเนี่ยถึงกับยืนตัวแข็งกันเลยทีเดียวนะครับน่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับพวกออเดอร์นะครับดูจากออร่าของแฝดคนพี่แล้วซึ่งคนน้องเนี่ยไม่น่าจะแข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับน่าจะบวกกับพวกเด็กนักเรียนใน JCC ในระดับท็อปได้อยู่นะครับแต่ว่าตัวพี่เนี่ยไอตัวฝาแฝดคนพี่เนี่ยน่าจะอยู่ในอีกเลเวลหนึ่งเลยนะครับดูจากออร่าแล้วคือยังไงก็ระดับออเดอร์แน่นอนแต่คิดว่าก็น่าจะได้สู้กับนัตสึกินะครับเพราะว่านัตสึกิก็ต้องปกป้องทุกคนนะครับเพราะว่าที่อยู่ใน JCC ตอนนี้นัตสึกิเหมือนจะเป็นพี่ใหญ่สุดแล้วก็น่าจะเป็นคนที่เก่งที่สุดที่อยู่ในตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็มารอติดตามกันว่าในตอนต่อไปเนี่ยพวกเขาจะรับมือสองฝาแฝดพี่น้องคู่นี้ได้ยังไงนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ